ก็สวัสดีทุกท่านนะที่มา ดูเราในวันนี้นะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหอมกลิ่นดอกมะลินะ ก็ไม่มี อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือว่าขวดสเปรย์ หนึ่งอันแบบไหนก็ได้นะ นี่เป็นสเปรย์แบบนี้ นี่เราใช้เป็นแบบนี้นะ นี่วันนี้คงไม่เห็นหน้ากันหรอก นี่เป็นสเปรย์แบบนี้นะ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำเปล่าธรรมดา กลิ่นของเราวันนี้ก็คือเราจะใช้เป็นดอกมะลินะ กลิ่นหอมมาก โอเค อย่างแรกเราต้อง เปิดฝานี้ก่อน แล้วก็ ทำดอกมะลิให้มีน้ำนิดๆหน่อยๆ นี่ ถ้าเกิดน้ำเริ่มออกมาแล้วเราใส่เข้าไปในขวดเลยนะ ค่อยๆใส่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ค่อยมีกลิ่น ใส่ตอนถ้าเกิดมันมีน้ำเมื่อไหร่ เราก็ใส่ไอ้ตัวนี้ไปเลย ตัวดอกมะลิเข้าไปเลย นี่คือ DIY ทำเองนะ ก็ไม่ได้ จะมาแบบ ทำอะไรมาก นี่ ใส่ดอกมะลิไป นี่เราเลือกมา 7-8 ดอก หรือไม่ก็ 5 ดอก 4 ดอกไม่รู้นะ นี่คือกะมาเองเลย ขวดเล็กกระจิ๋วเดียว นี่ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ดู ประมาณนี้ ให้ทุกคนมองไม่เห็น โอเคประมาณนี้ คราวนี้ ต้องค่อยๆใส่น้ำกลัวน้ำหกเนี่ย โอเค ใส่ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะ เราปิดฝาเข้าไปฮะ น้ำออกมาเลย เขย่า แล้วไอ้ดอกไม้มันจะไปติดก็จะอยู่ข้างบนนะ ลองฉีดดู เฮ้ยหอมอยู่นะ หอมแต่ว่าไอ้กลิ่นของตัวมะลิเนี่ยมันยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ น่าจะต้องรอหลายๆวัน เพราะว่า บ้านเราก็ไม่รู้นะปลูกมะลิไว้ทำไม แล้วพอมันจะเหี่ยวอ่ะเราก็เอามาทำอย่างเงี้ย นี่ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะว่า อย่างอื่นทำยังไงก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู แต่อันนี้คือสิ่งแรกนะที่เราจะทำเป็นน้ำหอม พอใช้น้ำหอมตัวนี้เสร็จปุ๊บอะจะไปเก็บดอกอัญชันมาทำเป็นสี นะ ก็ใส่เจลทำมันเป็นเจลต่อไปจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สีดอกอัญชัน ใครอยากรู้ก็ช่วยติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ แต่ไม่น่าจะใช่วันนี้นะ โอเค ต้องรอให้ขวดนี้หมดก่อน เพราะว่า ตอนนี้มีแค่ขวดนี้ขวดเดียวนะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำหอม ขวดน้ำหอม โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้เป็นยังไงครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย